สวัสดีครับผมวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มีข้อมูลน่าสนใจนะครับผมหลังจากที่มีการประชุมครม.นัดด่วนพิเศษ สำหรับในเรื่องของการเติมเงิน ผู้ที่อยู่ในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพิ่มสองเดือนนะก็คือเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับซึ่งก็อยู่ในส่วนของโครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับ ในส่วนของสองเดือนนี้นะครับผมก็เติมเงินรวมนะนะครับทั้งสองเดือนครับผมนะก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับรวมเดือนละแปดร้อยห้าสิบ บาทสองเดือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับทางด้านของคุณสิริพงษ์อังสกุลเกียรตินะครับเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยข้อมูลล่าสุดหลังจากมีการสรุปการประชุมครม.นะครับผมว่าในส่วนของการแจกเงินเพิ่มนะครับผมรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งมีรายละเอียดชัดเจนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนอกเหนือจากทางด้านของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีอื่นๆนะครับที่สำคัญเดี๋ยวยังไงช่วงท้ายคลิปไปรับฟังคลิปเสียงของคุณสิริพงษ์นะครับกับการสรุปรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฮไลท์สำคัญที่วันนี้นะครับเจาะให้ก็คือเรื่องของการเติมเงินหรือแจกเงินเข้าไปสำหรับนะครับสองเดือนก็คือเดือนพฤศจิกาและก็เดือนธันวาคม โดยตามหลักนะครับผมนะของผู้ที่อยู่ในสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมนะถ้าพูดถึงเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมนะครับการได้รับการโอนเงินเข้าไปได้รับเงินเติมเข้าไปแปดร้อยห้าสิบ บาทเดิมทีได้รับเท่าไหร่ครับสามร้อย บาทอยู่แล้วนะครับผมในในแต่ละเดือนเพราะฉะนั้นแปดร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มเติมเข้าไปบวกกับสามร้อยก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเอ่อเป็นการเติมเข้าให้ซึ่งก็อยู่ในนะครับช่วงเวลาของโครงการคนละครึ่ง พลัส ด้วยสำหรับกลุ่มที่นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับก็เช่นเดียวกันมีการเติมเงินเข้าไปนะครับผมนะรวมนะนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันก็คือจากเดิมครับได้รับสามร้อยนะครับบวกอีกแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเฉพาะของการเติมเงินเข้าไปถูกไหมครับแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับบวกแปดร้อยห้าสิบ บาทก็จะเป็น ห หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนี่นะครับแต่ว่าถ้ารวมนะครับผมนะสองเดือน สองพันสามร้อย บาทเลยนี่นะครับก็จะเป็นสำหรับกลุ่มนี้นะครับเท่ากับว่านะครับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเพิ่มจากรัฐบาล รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็คือ แปดร้อยห้าสิบ บาท สองเดือนนั่นเอง ส่วนการจ่ายของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางรัฐบาลเติมเงินเข้าไปนะครับก็จะไม่ใช่คนละครึ่งเพราะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย ดังนั้นครับเงินที่เติมเข้าไปสามารถใช้จ่ายได้ทันที ไม่ต้องนำเงินส่วนตัวมาจ่ายเพิ่มเหมือนโครงการคนละครึ่งครับสามารถใช้จ่ายตามเงื่อนไขได้นะครับก็คือไปรูดซื้อหรือรูดใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับสรุปให้เข้าใจสำหรับกลุ่มคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดสี่ ล้านคนนะครับผมถ้าเราไล่เรียงจากเดือนนี้คือเดือนตุลาคมเงินจะโอนเข้าปกตินะครับไม่มีบวกเพิ่มอะไรให้ก็คือสามร้อยบาทไปรูดนะซื้อสินค้าได้ปกติ แต่จะเริ่มนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีการโอนเพิ่มเติมให้จากสามร้อยบวกอีกแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในเดือนพฤศจิกายนไปรูดซื้อสินค้าได้และก็เดือนธันวาคมนะครับตามที่บอกเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไปรูดซื้อสินค้าได้นะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดสรุปล่าสุดนะครับของการนะครับประชุมเคาะครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมกลับมาแบ่งปันและอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมนะขอบคุณข้อมูลครับจากด้านของคุณสิริพงษ์ยังไงไปรับชมคลิปเสียงของท่านการสรุปรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ
นะครับ หมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ยังได้สามร้อยอยู่นะครับ พอถึงเดือนพฤศจิกาสามร้อยบวกอีกแปดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ธันวาสามร้อยบวกอีกแปดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขอโทษที่ทำให้ทุกท่านรอนะครับ ก็จะขออนุญาตรายงานให้กับสื่อมวลชนทุกทุกท่านได้ทราบ ถึงมติครม.นะครับ ในการประชุมนัดพิเศษ ของคณะรัฐมนตรีรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลในวันนี้นะครับ ท่านนายกนะครับ มีข้อสั่งการพิเศษนะครับ เนื่องจากท่านนายกเนี่ย มีความห่วงใยนะครับ ต่อ ประชาชนหลังจากที่ท่านนายกเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยม ประชาชนที่ประสบภาวะน้ำท่วมนะครับที่จังหวัดอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และท่านนายกทราบว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนในบางจังหวัด ที่เป็นพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องรับน้ำเพื่อชะลอไม่ให้น้ำเนี่ยไหลเข้ามาในเมืองหลวง นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเห็นปัญหานี้แล้วเนี่ยในแต่ละปีจะเห็นได้ว่า เขาก็จะมีการ สำรวจหนึ่งครั้งแล้วก็ ตั้งเงินให้บรรสนับสนุนเป็นครั้งครั้งไป ซึ่งทำให้เกิดความล่าช้า ท่านนายกจึงอยากจะ ขอให้ทางสชพ.นะครับหรือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ย ได้ทำสถิติทำข้อมูลแล้วก็ทำให้เรื่องของการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องในพื้นที่รับน้ำเนี่ย เขาได้รับเป็นปกติเป็นเรื่องประจำทุกๆปี เตรียมตัวเป็นประจำทุกๆปีเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้านะครับ ประเด็นที่สองครับ เรื่องเงินช่วยเหลือประชาชนชายแดนไทยกัมพูชา ท่านนายกนะครับได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชน นะครับจำนวนมากว่าหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือ เกี่ยวกับผู้ประสบภัยชายแดนไทยกัมพูชา ที่ผ่านมานะครับ ยังไม่มีความ ครอบคลุมครบถ้วน ท่านนายกนะครับจึงได้ มีข้อสั่งการนะครับให้กระทรวงมหาดไทยนะครับทำการทบทวนแก้ไขเพิ่มเติมหลักเกณฑ์ให้ครอบคลุมกับกลุ่มประชาชนที่ได้รับความเสียหายนะครับจากสถานการณ์นี้เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือข้อสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับเนื่องจากการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งแรกนะครับ ในเรื่องอื่นๆก็จะเป็นลักษณะของ การที่ รับทราบนะครับรับทราบระเบียบต่างๆนะครับว่าในการดำเนินการของทางสภานะครับจะต้องมีการรับฟังความเห็นจากหน่วยงานใดอย่างไรบ้าง นะครับ เมื่อผ่านเรื่องรับทราบไปแล้วนะครับก็ได้มี วาระที่มีความสำคัญแล้วก็น่าสนใจ นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันสิ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่ ประกาศหลายส่วนนะครับที่จะหมดอายุลงและจำเป็นจะต้องใช้มติครม.ในวันนี้ เพื่อให้การปฏิบัติการเนี่ยสามารถเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่ กอรมน นะครับเขาขอขยาย นะครับขอขยายเวลาในการประกาศพื้นที่นะครับ ที่เป็นภัยต่อความมั่นคงก็คือพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งในครั้งนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ก็ได้ให้ความเห็นว่า ในด่าน ชายแดนใต้ระหว่างไทยมาเลเซีย ก็ได้รับการร้องเรียนมาว่าอยากจะขอให้มีการขยายเวลา เปิดและปิดด่านคือเปิดให้เร็วขึ้นและปิดให้ช้าลงนะครับซึ่งท่านนายกเนี่ยเล็งเห็นว่าหากสามารถกระทำได้ ก็จะมีผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะชายแดนไทยมาเลเซียท่านนายกจึงได้มอบหมายนะครับให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพิพัฒน์นะครับไปเร่งดำเนินการพูดคุยกับทุกภาคส่วนและก็ดำเนินการเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องต่อไปครับก็เป็นเรื่องที่ท่านน่าจะรอคอยกันนะครับเป็นเรื่องวาระจร ของการใช้เงินเหลือจ่ายนะครับเงินงบกลางเหลือจ่ายนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องที่หนึ่งก็คือ กระทรวงการคลังขอใช้เงินงบกลางเหลือจ่าย นะครับเพื่อเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับหรือที่เราบอกว่าจะอยู่ในโครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่จะได้รับโครงการนี้ก็คือผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านคน นะครับซึ่งในการจ่ายเงินครั้งนี้นะครับทางทางกระทรวงการคลังขอเงินเหลือจ่ายจำนวน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท นะครับโดยการเติมครั้งนี้จะเป็นการเติมสองครั้งนะครับ จะเป็นการเติมสองครั้ง นะครับ โดยจะเติมให้ครั้งละแปดร้อยห้าสิบบาท ระยะเวลาสองเดือน คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม นะครับหมายความว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับยังได้สามร้อยอยู่นะครับ พอถึงเดือนพฤศจิกาสามร้อยบวกอีกแปดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ธันวา สามร้อยบวกอีกแปดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เช่นเดิมนะครับก็จะเท่ากับว่าได้รับเติมสองครั้งเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นะครับสำหรับกลุ่มแรก สำหรับส่วนอื่นสำหรับคนละครึ่ง plus ในส่วนของประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ประชาชนผู้เสียภาษี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะสามารถนำหลักเกณฑ์และรายละเอียดเข้าในการประชุมครม.ครั้งต่อไปในสัปดาห์หน้าในวันอังคารหน้าและจะไม่เป็นการล่าช้ากำหนดการยังเช่นเดิมนะครับมีเงินเพียงพอในการดำเนินโครงการนะครับครบถ้วน นะครับก็ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งนะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย คนที่ได้รับเงินเติมเข้าไป จะไม่ใช่ลักษณะที่ต้องจ่ายคนละครึ่งนะครับ เนื่องจากเขาเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยดังนั้นเงินที่เติมเข้าไปเนี่ยเขาสามารถจ่ายได้ทันที ไม่ต้องมีส่วนที่ต้องควักอันนี้คือความต่างเล็กน้อยนะครับส่วนเรื่องที่สองครับ กระทรวงการคลังนะครับขอให้รัฐบาลเนี่ยกันเงิน งบกลางเหลือจ่ายเนี่ยเพื่อจ่ายหนี้สาธารณะนะครับจ่ายหนี้ที่รัฐบาลเนี่ยได้ก่อขึ้นเพื่อให้สถาบันการเงินเนี่ยมีสภาพคล่องในการบริหารงานนะครับโดยโอนให้ธกสนะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย หกสิบ ล้านบาทนะครับ ก็ หมดแล้วสำหรับเงินงบกลาง นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ท่านนายกนะครับก็ยังได้ อนุมัติงบ สนับสนุนนะครับตามที่กองทัพ ขอเพื่อไปใช้ในเรื่องของการป้องกัน ตามแนวชายแดนนะครับ จำนวนเงินแปดร้อยหกสิบสี่ล้านบาท นะครับแต่รายละเอียดขอ ไม่ไม่มีลงในรายละเอียดนะครับแต่เป็นการเพื่อใช้สำหรับ งานของกองทัพ นะครับ ท่านครม.ได้มีการ อนุมัติแผนบริหารหนี้สาธารณะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้การดำเนินงานในเรื่องของการจัดการเรื่องงบประมาณเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องของครม.นะครับและเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ที่มีคนถามมาว่ารถไฟฟ้า สาย สีแดงนะครับสายชานเมืองสีแดงและสายสีม่วงที่จะหมดอายุ นะครับ คือ หมดอายุในวันที่สามสิบกันยานี้นะครับที่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองสายเนี่ยประชาชนที่ขึ้นใช้บริการเนี่ยใช้ในอัตรายี่สิบบาทอยู่ แต่พอถึงวันพรุ่งนี้เดิมทีเนี่ยก็จะเป็นสี่สิบสองกับสี่สิบห้าบาทแล้ว นะครับปรากฏว่าทางกระทรวง คมนาคมนะครับได้แจ้งว่าเหตุที่ รถไฟฟ้าสองสายนี้จะต้องปรับราคาขึ้นเนี่ย เนื่องจากมติครม.ในวันที่แปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับ ซึ่งข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยบอกว่าขอให้ปรับ ระยะเวลา จากการสิ้นสุดวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นหมายความว่ารถไฟฟ้าสายเนี้ยเดิมทีเนี่ยมันจะยาวไปถึงเดือนพฤศจิกา แต่จากมติครม.ในวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ทำให้ระยะเวลาเนี่ยสั้นลง นะครับดังนั้นในที่ประชุมวันนี้จึงขอให้ครม.เนี่ยมีการทบทวน มติครม.นะครับวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในข้อนี้ คือให้ขยายเวลาออกไปให้กลับไปใช้มติเดิม มติเดิมคือวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้จบวันที่สามสิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายความว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป สายสีแดงชานเมืองและสายสีม่วง จะยังคงเก็บในราคาเดิม นะครับในราคาณวันนี้คือยี่สิบบาทไปจนถึงวันที่ สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ในระหว่างนี้ครับมีระยะเวลาอีกสองเดือน สามสิบพฤศจิกาครับหกแปดนะครับแต่ในระหว่างนี้มีระยะเวลาอีกสองเดือนท่านนายกก็ได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคม ไปดำเนินการหาวิธีที่จะยั่งยืนนะครับที่ลดดึงลดภาระประชาชนสองไม่เป็นภาระกับภาครัฐ หาวิธีที่เหมาะสมและจะนำเสนอเข้าครม.ใหม่ภายในสองเดือนนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สื่อมวลชนท่านให้ความสนใจ นอกจากนั้นแล้วครับก็ได้มีการตั้งวิปรัฐบาล นะครับก็ได้มีตั้งการตั้งวิปรัฐบาล นะครับโดยท่านรัฐมนตรีภราดรปริศนานันทกุล นะครับท่านก็จะเป็น ที่ปรึกษาของวิปรัฐบาลนะครับประธานวิปรัฐบาลก็คือท่านชาดาไทเศษ นะครับรองประธานวิปนะครับก็จะประกอบด้วยท่านอาสพลสันไตรภพและท่านกรวีปริศนานันทกุล นะครับนี่ก็คือมติครม.ในวันนี้นะครับไม่ทราบว่ามีท่านไหนต้องการซักถามไหมครับ
ผมว่าไอ้บัตรสวัสดิการเนี่ยครับ การจ่ายเงินจะไม่ถึง สองพัน ถูกไหมครับ แล้วก็ในระยะต่อไปเนี่ยคนที่จะมีที่ถือบัตรเนี่ยจะเข้าโครงการคนละครึ่งได้ด้วยครับ
เรียนอย่างนี้ครับในการจ่ายเงินของโครงการบัตรสวัสดิการนะครับก็คือเพิ่มให้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเดิมทีที่เราเคยคุยกันว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวก สามร้อย เป็น สองพัน แต่คราวนี้เนี่ยเขาแบ่งจ่ายสองครั้งคือครั้งละแปดร้อยห้าสิบนะครับในเดือนพฤศจิกาหนึ่งครั้งครั้งละแปดอีกครั้งหนึ่งแปดร้อยห้าสิบในเดือนธันวาอีกหนึ่งครั้งรวมสองครั้งเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่าเดิมนะครับแต่จะจะแบ่งจ่ายสองครั้งนะครับฉะนั้นในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีเงินเข้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นเวลาสองเดือน นะครับและเมื่อได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่เข้าข่าย จะไม่เข้าข่ายคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง นะครับเพราะคนละครึ่งเนี่ยจะเป็นประชาชนอย่างที่เคยเรียนไปครับว่าคนที่เคยอยู่ในคนละครึ่งเฟสห้าไปกดยืนยันตัวตนหรือคนที่ไม่เคยอยู่ในคนละครึ่งเฟสห้าก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ครับ เข้าได้ครับ เพิ่มเติมอีกหน่อยนึงครับเมื่อเช้านี้พอดีมีข่าว มีข่าวกังวลว่าจะสับสนนะครับที่บอกว่าจะมีการใช้แอปทางลัด อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วไปดึงกับกระเป๋าตังค์นะครับอันนี้เพื่อป้องกันการสับสนนะครับในเฟสนี้ยังไม่มีการดึงแอปทางลัดมาเกี่ยวข้องนะครับเป็นแอปเป๋าตังค์นะครับเป็นแอปเป๋าตังค์ก่อนนะครับเพื่อที่ให้ประชาชนไม่สับสนนะครับ
บัตรสวัสดิการเนี่ยคือสามารถที่จะใช้ได้เหมือนที่เขาเคยใช้ก่อนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
กดเป็นเงินสดก็ได้
ใช่ครับถูกต้องใช้ได้เงื่อนไขเหมือนเดิมหมดครับครับ มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับขอบคุณมากครับอย่าเพิ่งรับน้องเยอะนะครับฝึกฝึกงานใหม่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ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 ครับ